ครับนะคะนี่ช่องที่แท็กทิกแท็กกับทิกเกอร์ วันนี้
YouTube YouTube
พวกเราจะพาขี่รถไฟแต่ว่าตอนนี้มองเห็นแล้ว เดี๋ยว ไป เขียนนี่แสงสีดำ นี่สีเตียงนอน
มันยืดไป กันเลย
ต่างนี่
ตอนนี้ไม่เห็นวิวใช่ไหมครับ มันมืดใช่ไหม
ไม่เห็นดิวแล้ว
รถไฟเข้าป่า
มีแต่เงาคน
อ่าเดี๋ยวพี่ก็จะนอนแล้วใช่ไหมพี่ที่นอนพี่อยู่ตรงไหนบอกดิ
ชั้นสอง
ชั้นสองโอเค นี่ที่นอนพี่ทิคแทคนะครับ ชั้นสองนะครับ ที่นอนพี่ทิคแทคนะครับ เป็นตู้นอนนะครับผม อ๋อแม่เอื้องแม่เอื้องแม่ เอื้องนอนชั้นเอื้องนอนชั้นหนึ่งโอเคอันนี้ที่นอนพ่อท็อป ที่นอนพี่ทิคแทคโอเค ยังไงเนี่ย
ดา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  สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มองกล้องหน่อยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เฮ้ยเราตื่นแล้วล่ะ
ว่ายไม่สวยเลยนะเรา ถ่ายแม่ดิแคทถือให้แม่ดิ
โอเค Get you.
อย่าปิดอย่าเอามือปิดกล้องสิอ่ะถือ สวัสดีค่ะ
หันมาหาพ่อดิ สวัสดีครับ ทิคแทคทิกเกอร์ Channel ใช่ไหม
จ้า
เปิดหน้าต่างแล้วนะ หันมาทางนี้หน่อยดิ
หันไปหาพ่อหน่อย
เฮ้ยพ่อจะเปิดหน้าต่างดู
ปิด
เช้าแล้วนะทุกคนใช่ไหมทุกคน
นี่ดูวิวสิ จากสะพานเลยนะ แล้วมีที่นอนที่นอนว่าเดี๋ยวขอ
เอาหน้ามาให้แม่
นอน เดี๋ยวขออนุญาตนอนกันนะคะ
ระวังขานะจ๊ะ